สวัสดีครับ ว้าวไปไหว้พระเลยพระนอน ว้าวสวยโบราณเลยด้วยนี่ อืมไป
มองช้ามา
โอ้
ไม่มี ไม่มีอะไร
พระปางสายญาติเอ้าพระประจำวันเกิดน้องเก้าตัวนี่ น้องเก้า
โอ้วิดีโอได้ไงเนี่ย
พระประจำวันเกิดหนูเลยนะนี่พระปรางสายญาติไปไหว้ดิลูก ไปถอดรองเท้าไปไหว้เลย
พ่อเดี๋ยวบอกเราว่างวิก
เออวางไว้ก่อนเอาพ่อถือให้ไป พระปรางสายญาตินะครับที่วัดใหญ่ชัยมงคล โอ้ โน่นเลยนะครับวันนี้เรามาขอพร
ถ้าหนูเกิด
หนูเกิดวันอังคารเลยเหรอลูกพระประจำวันเกิดหนูเลยนี่วันอังคารเนี่ย อืม
เฮ้ยนี่ นี่นี่อะไรอ่ะ
ไหน นี่เป็นแท่นโบราณ
เที่ยว
อืม นู่นนะครับบรรยากาศในวัด บรรยากาศใน ไปแล้ว